สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับ ใหญ่เบญจภาคีนะครับ สวัสดีพี่ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่รับชมกันอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรโรคระบาดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะพี่นะยังไงก็ฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมนะฮะก็ได้นำนะครับพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มพูดได้เลยว่าองค์นี้คือแบบว่าสุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ อย่างที่พี่ๆเห็นกันเลยนะครับ เป็นไงสวยไหมครับ องค์นี้ต้องบอกเลยว่ามาในกรอบเดิมๆนะครับ มาในกรอบเดิมๆกรอบเงินแบบนี้เลยนะครับ พูดได้เลยว่าองค์นี้นี่นะกรอบนี่นะไม่ต่ำเป็น10 10 20 30 ปีขึ้นแน่นอนนะครับ ดูจากการแกะนะครับเนี่ยแกะลายต่างๆนะครับ นี่คือกรอบสมัยก่อนนะครับสำหรับพี่ท่านไหนนะครับที่ยังไม่เคยได้เห็นนะครับองค์นี้นะครับอ่ะนะครับ เรามาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับ ว่าพระองค์นี้เนี่ยมีความงดงามขนาดไหนนะครับ ดูครับพี่ดู เป็นไง สวยไหมครับองค์นี้นะครับเนี่ยดูพิมพ์ทรงอะไรต่างๆ องค์นี้ต้องบอกเลยว่าจัดจ้านนะครับหนึ่งเลยเนี่ยดูพิมพ์ทรงได้ความสวยนะครับสองก็คือเนื้อหามวลสารองค์นี้นะครับ มีมาเต็มนะครับสามคือความเก่าธรรมชาตินะครับ ดูเห็นไหมสวยไหมครับองค์นี้เนี่ย เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ เกศทะลุซุ้มมาดูด้านหลังกันครับ เห็นไหมครับ เนี่ยด้านหลังแค่นี้ยังเห็นการยุบย่นพื้นผิวต่างๆนะครับ เม็ดมวลสารยังเห็นได้ องค์นี้นี่ถือว่าสุดยอดอีกหนึ่งองค์นะครับ แล้วมาในสภาพที่กรอบเงินนะครับ กรอบเงินสมัยก่อนแบบนี้นะครับโอ้โหพูดได้ว่าสุดยอดแล้วองค์นี้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะซูมนะครับ ใกล้ๆให้พี่ได้เห็นเนื้อพระองค์นี้นะครับ ว่ามีความงดงามและเป็นความธรรมชาติขนาดไหนนะครับเนี่ย อ่ะ ให้ดูกันใกล้ๆ เดี๋ยวกลัวจะแตกกันนะครับแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับ ใช้กล้องซูมให้เดี๋ยวผมใช้กล้องซูมให้นะฮะ เผื่อจะไม่ชัด เห็นไหมฮะ เห็นเนื้อไหมครับเห็นการยุบย่นต่างๆไหมครับ นี่คือเนื้อที่แบบพูดเลยว่าจัดจ้านจริงๆนะครับองค์นี้นะครับ จัดจ้านมากๆเนี่ยค้างให้ได้เห็นกันชัดๆเลยนะฮะ เม็ดซุ้มกอเม็ดดำเม็ดแดงนี่คือมาเต็มนะครับมวลสารต่างๆนะครับเห็นไหมครับ นี่คือเก่ามากๆนะครับพระอายุเป็น150-60 ปีขึ้นนะพี่นะครับ เนี่ย โอ้โหพูดได้ว่า เนี่ยดูเส้นซุ้มนะครับมีการหดตัวยุบย่นหมดแล้วนะครับ พื้นผิวนี่เป็นมิติเลยนะครับเนี่ย สวยงามมากๆนะครับองค์นี้ นี่ดูนะครับ เห็นไหมเห็นรูพุนต่างๆไหมครับ นี่คือธรรมชาตินะครับที่มนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้นะครับ ธรรมชาติเท่านั้นนะครับที่ได้พระแบบนี้นะครับพุทธศิลป์นี่คือสวยมากๆนะครับดูที่ใบหน้าท่านให้ดีครับเห็นเนื้อข้างในไหมครับ เขียวๆเน่าๆนะครับ โอ้โห องค์นี้คือบอกเลยว่าเนื้อจัดจ้านมากๆนะครับองค์นี้นะครับ นี่ เห็นไหม เม็ดแร่นะครับเม็ดก้อนกรวดนะครับ เม็ดสีดำเม็ดสีแดงนะครับแร่สีเหลืองนะครับองค์นี้มาครบเลยสภาพถือได้ว่าสวยแชมป์เลยนะครับองค์นี้นะครับสวยแชมป์เลยนะครับเนี่ย ฐานต่างๆคมกริบเลยเห็นไหม นะครับเนี่ยคมมากๆนะครับ มาดูด้านหลังกันต่อครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังนี่แบบ เนื้อองค์นี้นะ มองแล้วคือเนื้อคือต้องแก่งมากๆแน่ๆนะครับดูดิ เห็นไหมครับมวลสารต่างๆเม็ดซุ้มกอนะครับผงธูปนะครับ มาเต็มเลยองค์นี้ โอ้โหนี่นะครับ ดู เนี่ย คือยิ่งส่องแล้วยิ่งมันน้องพูดเลยนะครับเนี่ยยิ่งส่องยิ่งมันนะครับองค์นี้ ความเป็นธรรมชาตินะครับ อ่ะนะครับ ดูสิพออยู่ในกรอบปุ๊บคือแบบ โอ้โหบางทีก็บรรยายไม่ถูกนะ นะครับพี่ๆว่าไงฮะโอ้โหองค์นี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับสวยมากๆนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ชอบพระสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับก็สามารถนะครับติดต่อผมผ่านไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีขึ้นให้ ช่วงท้ายนะครับช่วงท้ายนะครับอ่ะให้ดูกันอีกหนึ่งรอบนะครับให้ดูองค์รวมๆกันอีกหนึ่งรอบนะครับนี่ นะครับให้ดูพิมพ์ทรงนะครับให้ดูเนื้อหามวลสารนะครับให้ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ พระองค์นี้ต้องบอกเลยว่าครบเครื่องจริงๆนะครับครบเครื่องจริงๆแล้วไม่ต้องพูดเรื่องพิมพ์นี่สวยแชมป์เลยนะครับสวยแชมป์เลยนะครับอ่ะนะครับก็วันนี้นะครับน้องก็ได้นำ เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่มีความงดงามและมีความเป็นธรรมชาติมากๆนะครับพูดได้เลยว่าเป็นองค์ครูเลยก็ได้ว่าได้เลยก็ว่าได้นะองค์นี้นะครับก็ จบกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวน้องจะเอา พระสวยๆนะครับมาให้พี่ๆได้ชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้น้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ